ค่ะ มาแล้วค่ะ คุณแม่คุณน้องท่านใดที่มองหารองเท้าสีเงินนะคะ สีเงินวิบวับติด glitter ทั้งหมดเลยนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ด้านหน้าเป็นมุกแล้วก็ ติดเพชรนะคะ สวยงามวิบวับมากเลยนะคะ ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้นะคะ มีห้อยมุกด้วยค่ะ ใช้วิธีนี้นะคะในการส้นจะเป็นส้นแก้วนะคะ ส้นแก้วด้านหลัง เป็นแบบนี้กันลื่นนะคะ อยู่ที่ร้าน KidoPrincessKids นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยของมีพร้อมส่งนะคะ ความยาวที่แจ้งไว้เป็นความยาวเท้าด้านในรองเท้านะคะ น้องๆท่านใดที่สั่งซื้อเข้ามาบวกแนะนำให้บวก 0.5 ถึง 1 เซนนะคะ เพื่อความใส่สบายค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ของเพิ่งเข้าไซส์ยังมีครบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ